สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหมองสุบอน
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
น้องเดือนน้องนูน่าสบายดีดู
เดือนมาดิส
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงไหมจ๊ะ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้มากินส้มพาเด็กน้อยมากินส้มจะสิเป็นจังใดเด้ออาการหลังจากกินแล้ว พี่น้อยน้องของมานั่งที่
บ่าวน้อยกับบ่าวโดมพี่น้องเอ้ยเป็นคนขืนน้องโดมกับน้องน้อย
มีหมักซิดานำ
บ่าวคันไซ
หมักซิดาก็ให้น้องหน่อยเป็นสองคนกินอย่างผัดเจ็บท้อง
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
แจ่วคือบ่ตวงเลยเฮ้ย
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเบิ่งพร้อมพี่น้องเอ้ย พูน เมื่อนี้
สวัสดี
น้องมวยแซ่บแห้งเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แจ่วบ่ผ่าน
หืม
บ่ควรกอย บ่นัว
พูดนะ
บ่มี
บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย เป็นไปได้จังใดอันนี้
บ่หวานว่ะ ก้อยใหม่บ่
ใส่น้ำตาลบ่หลายใส่น้ำตาลหลายๆเนี่ยมันจะขุ่น ยังไปตะกิน
บ่าวคอนกับน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ได้ยินพวกน้องๆเพิ่นกินพุ่น เสียงจับจับจับ แจ่วผักขะแยงหมากขามน้อยหมากสีดาฝรั่งพี่น้องเอ้ย หากินได้ยากช่วงนี้ เพิ่นซีมกันจังเนาะร้านกับมันละซาวเพิ่น เพิ่นว่าเห็นบ่ควันเฮ็ดอันแจ่วบ่ผ่านว่าซั่น
สาวเป็นแต่มะพร้าว
สมากินแต่มะขามร้านจังวะ
พูน สาวจักรจันทร์แห่งว่าวคักพี่น้องเอ้ย
แป้งใหม่บ่ อยากกินแต่แซ่บ จะไปแซงพริกขัวบ่เฮ้ย
ใส่ อุ้ยบ่าวน้อยเฮ็ดไปตาแซ่บมาเลยพี่น้อง เพิ่นกินใส่มะขามน้อย
ไปกินสปากันแยงหน่อย
ผักขะแยงน้อยกับมะขามน้อยกินใส่กัน เพิ่นเฮ็ด ให้ระบ่าวน้ำลายไหลอีกแล้ว
เบิ่งน้ำแจ่วคือใช้จังนี้
แม่เฒ่าเพิ่นกะนี่ มานั่งเผา เห็นหลานกินก็ดีใจเพิ่นน่ะพูน อือฮือว่าซั่น เพิ่นกินเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สาวแคนดี้แล้วก็นูนาก็กินคือกันพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่ได้กินมะขาม
คือหน่อยเป็นหน่อย
ให้เพิ่นกินหมาก สีดาเอา ผักขะแยงนะเฮ้ย
ใบมันหน่อย
น้องก็จักรจันทร์ไปหา ส่วนมะขามนี่ น้องคันไส้แล้วก็น้องโดมพี่น้องเอ้ยเป็นคนขึ้นเอา
ไปหากับไปหากับผู้หาพักแย่งกับเพิ่น
ผู้หาผักกะแยงบ่เป็นว่าซั่น
มาที่ชอบ อย่าได้พอ
พักกระแยงอ่ะนะพักกระแยงมันนั่นโตโตโตคิ้วกับคิ้วโตผูกับผู พักกระแยงอันพักกระแยงผูนะมันจะคิ้ว มันพักกระแยงแม่นะฮะเบิ่งอันสีใบมันมุ่นนะแม่นโลด พักกระแยง
บ่บักที
ฮะ
บักทีมันหากับเพิ่น
โอ้ยไม่แม่นแล้ว พักกระแยงผูมันบอกเป็นตะกินให้พักกระแยงแม่แล้วก้อย หาเลือกแล้วพักกระแยงแม่นะมันกินมันจะเจ๊
หอมบ่
มันหอม
อันนี้ได้พักกันยังไง
พักกระแยงอันเข้าห้องพักกระแยงช่างมันได้นางขี้คิ้วนั่น
อืม
เฮากินนั่นมันกินแล้วเฮาอันมันขืนในปากเขานี่มันกินบ่ได้ มันชี้ยืนขืน
แม่เฒ่านี่เพิ่นก็อยู่เถียงใกล้ๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นซุมเฮากินเพิ่นก็มาเบิ่งเพราะว่าเบิ่งลูกเบิ่งหลานกินเป็นตาแซ่บเพิ่นว่า ก็เลยลอดหัวมาเบิ่ง ปุ่นน้องมวยแห่งกินเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย บอกคนนี้น้ำลายกระจายอันทั่วหน้าจอโทรศัพท์เลย <laughs> ตาแซ่บมาลี
คุณเห็นกินมันได้เป็นสม
ไผ บ่าวโดมน้องโดมเพิ่น ปุ่น เพิ่นกินแบบบ่ได้มีกับเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ ไปกินหลายเด้อยันเจ็บท้อง
ได้มากินมะกอกหมวนเฮาหมวนเฮา
ว่าไปว่ามาน้องจักรจันทร์พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่เรื่องมาข้อโอ้ยเป็นตาหยากะลี เฮากายมากับน้องมวยมื้อน่ะน้องมวย เฮ็ดมาข้อเนาะขนวนพี่น้องเอ้ย หลายโพดหลายโพ
ชอบมะขามเด้ ไปแจ่วบ่ควันเห็ดบ่แซ่บ
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยมะขามน้อย
แบบคุยมาขึ้นคุยขึ้นมาแบบบ่มีหยังติดมะขามเลย
พากันปิ่นหน้ามาดูละ ปิ่นหน้ามาน้อง
พากระจำมะขามยุก มาสิได้ยุกดู ดูนะ ไปสิแล้วเลยแหละ กินต่อ
กินต่อ <laughs> น้องมวยบ่อยากให้ขาดซบขาดคำเลยนะเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังท้องได้3 เดือนกว่าๆเด้อจ้าตอนนี้ สิเข้า4 เดือนแล้ว
แซ่บ แซ่บ คุณดานะ
หัวทำหน่อยแบบ
แสบน้ำบ่สมกับขึ้นแจ่วบ่แสบสัตว์
สมวยบอกเองพี่น้องเอ้ย ไปกระซิบร้านอีก ว่าบ่ควรนะก้อยแจ่วบ่แซ่บว่าซั่นพูนมึงดูพี่น้อง ว่าบ่ควรก้อยแจ่วบ่แซ่บหักคุยเอาคุยเอา แจ่วบักหลายเบิ่งดูพี่น้อง
สังเกตมะขามบ่มีหยัง เอาต้นแจ่วคุยขึ้นมาก็บ่มีหยัง
แต่บ่ควรมักอันนี้คือ ปลาแดกที่เป็นตอนพี่น้องเอ้ย
มาสิ
เป็นตอนสีกเลยโอ้ยสุดมุกสุดใจ
ได้ก้อยกินไหม เป็นตวงๆแล้ว
อยากกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย
วันสิที่เฮา
นานน้องจักรจันทร์ก็อยากคือกันว่าซั่น
คิดแนวนั้นแต่ก้อยแจ่วออกมาผันแนวนี้
น้องแคนเด้อยากคือกันบ่ บ่น้องแคน นานเพิ่นก็อยากคือกันน้องแคนแต่เพิ่นก็บ่ได้กินมะขามดอกพี่น้องเอ้ย พูนซิดาผู้กินแข่งกันกับน้องนูนา ผู้ใดชื่อนูนาอยู่มือขึ้น
ไม่ใช่อัน
นูนาอยู่มือขึ้นแล้ว
ไม่ใช่อันอันนั้นได้ที่
น้องแคนเด้อยู่มือขึ้นดู
มีแต่แค้นเนาะเดือนเด้เนาะเดือนไปใช้เนาะ
น้องเดือนบ่ได้มาเมื่อนี้
เดินออกมา
เพิ่นออกหน้าพี่น้องเอ้ย กินสละ เพิ่นยกมือดนเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นเอาลง
เอาลง
นานน้อง
สั่งได้บ่บ่นอนสดง่าย
บอกว่า บอกเพิ่นเอาลงเพิ่นก็เอาลงพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่เพื่อน
ใช่ว่าจะไปโหลดทางนา กินแก้วเด้อ
สมมาขาม
ใช่ว่าจะไปโหลดทางนา
จอมมาเลยพอดีสาวปุยหน้ามาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้คือป่าไปนะ
สาวมวยกำลังกิน
โย่ พากันมาลากินมะขามน้อยข่อยเบิดแล้วบ้านนี้
สาวปุยหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ป้าหมวย คนท้องยังพี่น้อง มาลากินมะขามเพื่อนเฮา กินน้ำคะแนวนี่
แจ่วบ่ผ่าน
แพ้ก่อย
หาดนอกจากกระจันไปเลย เมื่อไปใช้ได้พี่น้องเอ้ย
หาทางเขา
ไปบ่อนหาทางเขาสั่น
พักกันแย่งหน่อยดังเนาะหอ
คุยขึ้นมาก็บ่มีหยัง
เอาไว้ เหลือใจเด้อ
ไปก้อยใหม่ซาปุยหน้า
ตื่นบ่หัวตื่นน้ำตาลเนาะ
บ่าวน้อยหรือว่าบ่าวคันไส้กระยาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง อย่าบ่ผ่าน
บ่ผ่านเพิ่นว่า ไผมากก็ว่าบ่ผ่านไผมากก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่หลายใจห่างพี่น้อง
เป็นไปบ่
เอาลูก
มาฮอนี่ก็ พวกน้องๆเพิ่นก็กินอิ่มกันแล้ว
สบายดีป่ะลุงลูก
แล้วก็
ไปที่ป่าลูกขับที่ตามทางหนังเดือนไหนลูกขอบอกหลวง
น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
มา
ผู้
สำนักมะขาม
ทำ
ศาสนา
เฉยๆ
เฮาก็สิได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องน้องหมวยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยจะได้กับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเฮาถ้าเฮาลงคลิปหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็อาจจะบ่มีเวลาลงพี่น้อง เพราะเฮาก็ยากแน่ช่วงไร่ช่วงนาพี่น้องเอ้ย
เจ็บกะเจ็บคนหนักแน่
จังไดก็อุตส่าห์เบิ่งช่องของน้องหมวยไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งลืมกัน
ไปเก็บมาเช้า
ไปเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายด
ไปเก็บผักบาละดอกสองีดอกก็ค่อย